วันนี้มาเยี่ยมบ้านดาวค่ะ วันนี้มาเยี่ยมบ้านดาวค่ะพี่น้อง ตื่นไปเนาะ มี <laughs> ป้าด
โอ้ ยอยู่นี่ก็ได้ กินกำลังอันนี้
เขาจะมีเซอร์ไพรส์กันนะคะทุกคน
ปวดเนี่ย สวัสดีค่ะ
อ่าศิลปินเฮากะ
บ้านดาวค่ะ
พร้อมเนาะมื้อนี้เนาะศิลปินเฮา
มี น้องเบียร์ลงทุนตัดผมเลยค่ะ
อืม
ป้าดเอาดีๆเด้อแม่
ตัดหัวถิ่มยังไง
ตัดหัวเจียวโอ้ย
แม่แม่ฝากชาร์จแบตได้ไหมเข้าแม่
เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน
อันนี้
มึงจะเอามาแต่งตัวอยู่ผีได้บ่
โอ้เรื่องสั้นตัว
แม่
ฮะ
จะมาแต่งตัวอยู่ผีได้บ่
บัวคือบ่ได้ขนของไปอยู่ฝนตกเพราะว่าบ่ทันมีเต็นท์กลางก็เลยบ่ทันได้เอาไป
ดาราบ้านดาวกำลังสิตัดผมค่ะพี่น้อง โชว์อีหยังคือสิมาตัดโพดตัดโพดแท้
ดาวซิ่งดวง แม่คือเปียก โทรศัพท์เครื่องนี้
แสดงว่าพากันเราก็ตื่นแม่นบ่ นอนจักโมง
ฮะ
นอนมาประมาณหกโมงนี่ละ
เจ็ดโมง
เออนอนประมาณหกโมงนี่แหละ
เย้ย อีตะเวนขึ้น
เพราะว่า ซ้อมต่อเลย
ฝนตกบ่เมื่อคืน
เรียนซ้ำนี่ล่ะ
ตกอยู่เด้มันขึ้นก็เต้นตากฝนอยู่เด้
ผู้ใดที่เป็นมาลัยเปิดวงแม่แก้วกับน้องเบียร์ได้เลยค่ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องรับสมัครหลายจำนวนแต่ว่าบ่เฮ็ดได้บ่มีเวลา
เออ
บ่มีเวลาไลฟ์เพราะว่าซ้อมหนัก
มันมันทั้งบ่มีเวลาไล่ทั้งบ่มีเวลาจัดของเลยเด้
บ่มีเวลาฮอดอาบน้ำพวกหนู
ตื่นเช้ามารีบ บ่ทันอาบแต่มันหมู่บ้านจะเชื่อข่อยบ่
<laughs> อีหลี
บ่ทันอาบมาฮอดปึ๊บซ้อมเต้นแล้วข่อยอยากนอนหลายข่อยนอนแล้วข่อยบ่ทันอาบน้ำอยู่
คือว่าแฟนก็ได้ขึ้นได้บางนี้ทุ่มหนึ่ง
ตัดตรงนี้
ตัดตรงรถแม่โอ้
จังนั้นจังสับ
อ้าวพี่น้อง สร้างจำเป็น
เนี่ยคะแนนคะแนนเตยขายบัตรบ่น่ะ
มาเนี่ย
เออไปเนี่ยขายบัตรขายบัตรขายบัตร
เตยบ่เตยนะเตยขายบัตรทุ่มหนึ่ง
มีตัดกิ่งอะไรจริง
เออ
บาร์เบอร์แก้มซาลอน
โอ้ยเมียมึงตัดผมจะเสียดายผมเถอะ
บ่แม่นผมข่อยเด้ผมเก่ามีไงแก่มันหนัก
ผมเนี่ย นี่หนักแต่เลยสิตัดบ๊อบขึ้นร้องเพลง
โอ้นึกว่าจะโอ้ผมมีโอ้ยคุณว่าจะผมเตะ
โอ้ย
ตัดขืนคอนเสิร์ตแล้ว
ตัดขึ้นคอนเสิร์ต
ปาดพี่น้อง มันก็สีคือผมมันเฮ็ดมา
เออเอามันคือบ่ต่อกัน
<laughs> ข่อยตัดกับบ่ทอกันเห็นเยบ้านบอกว่าบ่ได้สิแล้วนะ <laughs> หุ่นต้นล่อตัดหัวข่อยได้นั่น <laughs>
ตัดหัว
ไข่แต่แล้วเบิดแล้วน้ำ
เออไปได้หลักเป็นภาษา
ไอ้บ้านใช้วิกคือจังอันเฉดอีโมใช้วิกนี่แหม่
คิดว่า
เนี่ย
คิดว่าจะไปเรียนประถมแล้วทรงผมทรงนี้
เมื่อว่าไปทั่ว
พยกันชัยเพิ่นไปอั่นใส่ เอ ไอ ถ่ายรูปว่าแม่นผมงอก
เท่ปะ
ผมงอกแล้วว่าแม่นเฒ่าบ่ได้พ้อกันก็เลยว่าบ่ได้พ้อกันมื้อสองมื้อแล้วผมงอกแล้วแท้ทั่วหัวเลยวะ
เดี๋ยวนี้
มื้อนี้บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องถ่ายหยังค่ะพี่น้อง เอ ไอ อย่างเดียว
อืม เอ ไอ ก็เฮ็ดให้เราหนุ่มคักเนาะ
อ้าว
บ่มีตีนกาจักเม็ดแหม
<laughs> เขาอยู่แต่วิทยาลัยสนาม
แอบสิตัวแม่
ม่วนเล่นแล้วเนาะ
พาพากันไปเขาแม่ลาติ
มันมีคน
เอาเอามันเป็นแม่ล่ะ
มันบ่ได้นัดล่วงหน้าไว้เนาะ
เออ
บางคนเขาไปธุระ
มีสุดสวยงามบ่มาใส่แน่
ก็ยังมาจุดสวยงามหลายได้จุดเดียวเราบ่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นไหมนี่
เออใส่สุดน้ำมึงอะล่ะมึงใส่แล้วมึงเอาตัวมาแน่เด้อ
เฮ้ยจุดนั่นเลยจุดสีครีม
ไปใส่ลำเพลินมาแล้ว บ่อีหลีเด้นี่บ่ได้เว้าเล่น
มันมันบ่เขาเราเดี๋ยวโปรแกรมใส่แล้วเจ้าจังเอาใส่ต่อ
แม่น
เจ้าที่ได้ไหนเรื่องไหนดาก
แล้วก็ออกงานเลยเด้
บ่ชุดสีเหลืองมันใหญ่อยู่
เออ
แล้วก็ออกงานเลยเด้
ชุดเพลงไหนก่อน ดูเพลงไหนก่อนแต่มีชุดชุดหนึ่งชุดสวยงามชุดไหนบ้าง
สุดสวยงามทุกคน
แม่บ่มีแล้วมันมีแต่สุดร้องเพลง
สุดสวยงามแต่ละคนก็บ่คือกันเว้ย
แม่น
บางเทื่อครูบีว่าสุดสวยงามนี่คือสุดลาตี้แต่ว่าบอสนี่คือสุดเพชร
ถ้าติดสีขาว
เออ
สีขาวมันบ่ได้ใส่ล่ะ
นี่ใส่ป่ะ
เมื่อกองไปแบบแอป
ว่าศิลปินนัดกันใส่มาไปใส่นี่ก็ยังว่าเนาะ
มันมีอยู่เด้อยู่ในกล่องหมัดปลาแอด
สีขาว
เออไปเอามาแม่
ลาตีสีขาว
เออเอาลาตีสีขาวล่ะ
บ่แม่นโอ้ย
มันไม่เปื้อนหรอ
ห่อให้นี่นี่เลย
หนูแน่ๆชุดหนึ่ง
อ๋ออีกชุดหนึ่งชุดสีขาวใส่ใส่อยู่
อืม มีอยู่ มีอยู่แต่ว่ามันน่ะอาจสิเปื้อนจักหน่อยแต่บ่เป็นหยังดอกไปซักเอาไม่ฮ้อนดอก
เออ
มื้อนี้บ่ต้องซักดอก
แม่นมื้อนี้จังไดก็ได้ใส่ได้เบิดอาบน้ำหอมเอาก็ได้
แต่จริงๆมันมีชุดมีแกนอยู่ชุดหนึ่งเจ้าใส่บ่ได้ดอกมันหน่อยโพด
บ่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 มีดแกนมันรัดรูปมันใส่บ่ได้ดอก
บ่อันแต่ป้อมแปมก็ยังหูซิบยากนะ
มึงกูแน่ เฮ็ดอืดสืดอยู่นี่
คนอื่นใส่หุ่น
ชุดอันชุดเฮาใส่เปิดวงที่แรก
X เห็นบ่ เขาใส่ไปหุ่น X นะ
สีขาว
กูแหงน้ำหนักขึ้นหาโลกูตายเลยกูแหงหอดมือออกงานแฮงแต่แต่น้ำหนักขึ้นกูละเงืดไหล
อันนี้เพิ่นก็ให้โจทย์มาชุดสวยงามคือกัน
ไปสั่งมาบางหันหาสิหมาคือเขาแม่นติ
ปกติ
ขนาดกูบ่ได้กินข้าวแม่
อย่า
บาสน้ำหนัก
สูตื่น
ปกติเขา
คนน่ะ
ขึ้นใหม่
เขาสอบบอกงานเขาดำรักโลจ้อยว่าซั่น
มีแต่กินแซ่บแล้วเงินนี่มีแต่
บ้าน
อืม
กอ
ดาวตึงเนาะ
อีหลี
กอกูมันกินข้าว
บ้านดาวจะกินข้าวกับหยังตึงขึ้นตึงขึ้น
คนหลายเนาะมันไม่เสีย
หา หากิบมาก่อนเนาะ
รีดหน้าม้า
เฮ้ยกูมีกิบดาวอยู่นี่หว่า
เออ
พ่อใบ
จากแล้วเนาะแต่ว่าพ่อบ่พ่อ
โอ้ยจะกับเฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่แม่
เนาะได้อยู่ดิ
เปลี่ยนลุคค่ะ
นี่ล่ะ
ทำเพื่อเปิดวงโดยเฉพาะ
เออทุ่มทุนสร้างเด้
ตัดจริง
เสียดายอยู่แต่ก็บ่มีเงินซื้อใหม่
เออบ่มันหลายอยู่ที่แรกมันหาอันนั้นบ่เห็นก็เลยบ่ทันได้อยากตัด
ซัพพอร์ตเด้อพี่น้องค่ะ
หาเห็นแล้ว
มึงเจ้านั่นบ่
สวัสดีครับ
แล้วก็อืม
คุยไปเก็บมึงฝากมาเก็บมึงฝากมาเก็บเด้อเพราะกูกลับมากูสิซอกเด้ <laughs> ก็ได้เฒ่ายันหัววีก
เอาแล้วยาน
นี่ก็พอ
แล้วยานวีกติ
เราเราตื่น
เรา เราตื่นเราตื่น
ครูเอน่ะสาวบ๊อบเท่ นั่นเห็นบ่มีแต่ผู้
นั่นเห็นป่ะพี่พูดถามว่าตัดอีหลีสิ
สีมัน สีเดียวกันเนาะ
เออมันคือผมมันเด้มันไปยอมมาเพราะเราเดี๋ยวกูไปใส่แล้วกูจังสิเลี่ยมเอาดอก
ว่าหลับบ่
เออเอาซ้ำนี่
เขาเอาในหัวแม่แก้ม
ใช่
แม่นหัวข่อยอยู่พูน
โอ้ยมันดึงหัวมันอีหลีสิ
นั่นนั่นมันสีเดียวกันแหมกับผมมันแหม
เออเห็นปะ มันสีเดียวกันกับผมมันแต่ว่าผมวิกมันน่ะมันเป็นไฮไลท์นะ
บ่แม่นละอีเบียเบีย ฝรั่งตัดผมหน่อยเบิ่งเบียกับผมปอบข้างล่างข้างล่าง
ตัดลวดไปตัดหัวเสียบ้าน
คาเมล่าผมเอาไปเฮ็ดอันนั้นต่อได้นี่เอาไปเฮ็ดโค
บ่
อืม
เอาวิกผมอิหยังมันคือหนาดีแท้
เขาอีโนดอ่ะเขาอยากได้ นะ
คือหนาดี
ซื้อมาตั้งหกร้อยไปเลยนี่ซื้อปีไก่แต่ใส่เทียที่สี่มื้อคืนนั่นล่ะ
อ
เพราะว่าปีไก่ไม่ได้ใส่อันนี้เด้ปีไก่เป็นคุณยายเนาะมันเลยไม่ได้ใส่อันผมยาวใส่ตะโกแต่ว่าอยู่ตอนนี้หาเงินซื้อโกะไปก่อน
ืม ผม พี่น้อง เบิ่งแยงเด้อค่ะ
เอ้าจะรู้ว่าเป็นอย่างสองคน
เพราะว่าฉันต้องมาเห็นเมนูแกง
โอ้
โอ้
แตกไหม
อ้าฮะ
ระหว่างบ่
นั่นเดี๋ยวมาแล้ว
ไม่ไปดูว่าอะไร
มาแล้วแม่โดมมาแล้วใส่จะใส่เบิ่งกันนะแม่
พอดีสิวันสุดเก็บตัวสุด
โอ้ยอยากจะเป็น
แม่แก้มกับพี่น้องรู้สิใส่อัน
ข่อยคือจังอันนั้นอีการ์ตูนดอลลาร์เนี่ย
ดารา
สุดตะหักมากเลยเด้แต่ว่าอีนางเหมือนแรกมึงใส่อันบูทสีแดงแม่มีสีดำ
สีขาวโอ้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 มีแต่สีขาว
เฮ้ย
สีขาวมันมันหลอกก็เลยบ่ใส่
คนงามมาเยี่ยมบ้านตัวนี้โอ้
ใส่ไปก่อนแม่
ย
บ่มันอยู่พุ่นมันอยู่น้ำพองพุ่น
อีหยังก็สั่งเขาใส่
มาเบิ่งบ้านดาวมาเบิ่งบ้านดาว
เขาใส่ไปก่อนเถอะ
บ้านดาวซ้อมเต้นบักคักไปนี่คือมีผู้พี่ๆขึ้นแท้
อันสู้กับปึกได้เนาะไฟมีสู้กับบ่เปิดโอ้
ต้องเต้นอะไร
บ่ซ้อมเต้นมันซ้อมเปิดวงซะดอกคือมีแต่ผู้พี่ๆขึ้นซะดอก
ย เปิดดูไฟน่ะ ศูนย์แล้วมื้อนี้
อุ้ยลดลงอยู่เด้อ
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
จะ